สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม Sit the Game แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม ในวันนี้ผมจะพามาฟังเรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์มอแกนนะครับผมว่าจะเป็นเรื่องกฎการขับขี่การทำงาน หรือว่าจะแบบสมัครเข้าหน่วยงาน ระหว่างแก๊งทำอะไรระหว่างแก๊งหรือว่าแบบไปนู่นไปนี่ เออนั่นแหละภาพประกอบอาจจะไม่ค่อยมีนะเออขออภัยด้วย อย่างแรกเลยเซิร์ฟเวอร์ จี ที เอ MorGan City จะมีความเป็น อาร์ พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และคอนเทนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคอนเทนต์ก็จะแบบว่ายังไงอ่ะมีพวกดาบหรืออาวุธที่แบบมีพลังต่างๆหรือว่าหมัดที่เราแบบใช้ปานเนี่ยมีปราณเพลิงปราณไฟปราณวายุปราณดินหรือว่าปราณวารีอะไรก็ช่างก็คือแบบเป็นคอนเทนต์ประมาณนี้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกิจกรรมต่างๆที่ทางเซิร์ฟเวอร์ได้จัดทำขึ้นมาเออก่อนเราจะเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์มอแกนเราต้องอ่านกฎก่อนนะกฎของเซิร์ฟเวอร์มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะแปะให้ปุ๊บอ่ะมันก็จะมีประมาณนี้นะเออเข้าไปอ่านกันก่อนเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เราจะต้องกรอกข้อมูลเออยังไงไม่ใช่เออต้องไปขอโค้ดที่เพจก่อนนะครับสำหรับมือถือนะไม่ว่าจะ พี ซี หรือมือถือก็ต้องไปขอโค้ดก่อนเข้าเล่นงั้นจะเข้าไม่ได้นะให้ทักไปที่แฟนเพจ Facebook จี ที เอ MorGan City เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะแปะหน้าตาแฟนเพจ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาก็เราต้องมาที่อำเภอเพื่อทำใบไอ้อะไรอ่ะบัตรประชาชนนะครับทำตรงนี้นี่แบบนี้เลยและก็เรื่องการใช้ไมค์การใช้ไมค์ที่ถูกและดีก็คือหนึ่งเลยห้ามด่าคนอื่นไปทั่วไม่ใช่แบบเดินเดินอยู่เข้าไปด่าคนอื่นเขาว่าอะไรต่างๆนานาก็นั่นแหละห้ามไปด่ามั่วแล้วก็ห้ามด่าพ่อล่อแม่ห้ามเด็ดขาดด่าพ่อล่อแม่นี่คือโดนนะระวังโดนนะเออการด่าพ่อล่อแม่มันไม่ดีนะครับหนูน้องๆหนูๆอย่าเอาไปด่าคนนู้นว่าไอ้นี่อย่างนี้ไม่เอาและห้ามบูทใหม่จนแบบคนอื่นเขารำคาญหนวกหูมันแบบ มันไม่ดีนะการ boost ไมค์ใส่คนอื่นที่แบบเออยังไงอย่างนั้นน่ะเออการขายของในเซิร์ฟเวอร์ ขายของในเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมก็ทับ Shopee ทับ S H O P E E Shopee นะในการขายการขับขี่รถในเซิร์ฟเวอร์เราต้องมีใบขับขี่ก่อนนะ เราต้องไปทำใบขับขี่นะครับคลิปแนะนำการทำใบขับขี่หรือว่าพาเล่นก็จะอยู่ด้านขวามือบนสุดตัว ไอ นะเออมันจะมีคลิปอยู่เดี๋ยวทำไว้ให้ ขับเลนขวานะครับถ้าขับผิดเลนนี่ก็ ระวังตำรวจยึดใบขับขี่นะครับเออการสมัครเข้าหน่วยงานเราต้องติดต่อไปที่ เพจนะครับของแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานช่างตำรวจ หมอแท็กซี่แต่ของตำรวจนี่เราต้องรอติดตามประกาศทาง กลุ่ม เอ่อ จี ที เอ MorGan City นะ อ่าเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เลยปุ๊บ หน่วยงานตำรวจเราต้องเข้าไปที่กลุ่มรอประกาศ จากตำรวจว่าเขาจะรับวันไหนหรือเข้าไปที่ Discord Server เดี๋ยว Discord Server ก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นแหละก็แล้วก็เกี่ยวกับการหาเงินการหาเงินก็คือ หาเงินได้จากการทำงานต่างๆที่มีในเซิร์ฟเวอร์เงินก็เอาไว้ใช้ซื้อของต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเช่นก็เอามาซื้อรถหรูๆเท่ๆราคาหลายหลายๆบาทหลายๆล้านหรือราคาถูกๆก็มีถัดมา การ donate ของเซิร์ฟเวอร์จะมีระบบเติมเงิน Wallet True Money Wallet ภายในเกม หรือว่าจะเติมผ่านธนาคารก็ติดต่อเพจไปได้ นะครับก็การเติมก็จะมีให้ใส่เบอร์ที่เราโอนมาแล้วก็กรอกข้อมูลอะไรลงไปตามรายละเอียดที่เขาบอกเขียนไว้ แล้วก็จะมีระบบ วี ไอ พี วี ไอ พี มีแบบเช่าและถาวร ราคาเช่าหนึ่งวันก็ยี่สิบ cash อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเติม cash เข้ามาในเกมเนาะ เนี่ยระบบสิทธิพิเศษก็มากมายไม่ว่าจะเพิ่มกระเป๋า อี เอ็กซ์ พี หรือเงินรายชั่วโมงอะไรพวกนี้ ลดลดระยะเวลาการติดคุกด้วยหรือว่าทับ P โดยไม่เสียเงินในการพิมพ์อ่า แล้วก็พรีเมียมนะ อีกอันนึงพรีเมียม นี่ระบบพรีเมียมจะดีที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะ ความสะดวกนี่สุดยอดเลยไม่ว่าจะเป็นเงินรายชั่วโมงตั้ง ห้าพัน ได้รับไอ ไอ อี เอ็กซ์ พี ต่อชั่วโมง สิบ อี เอ็กซ์ พี ไม่ว่าจะเป็นแบบลดระยะเวลา หรือว่าลดราคาซื้อรถต่างๆ กระเป๋าแบบเพิ่มแบบเยอะด้วยเออเราสามารถเรียกรถได้ ไม่ว่าจะเป็น วี พี หรือพรีเมียมสามารถเรียกรถได้ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม แต่ห้ามเรียกรถหนีตำรวจหรือว่าขณะมี story นะรายละเอียดก็ลองเข้ามาอ่านกันดูนะเป็นแบบการสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์เนาะเออ หรือหรือจะเติม cash เอามาซื้อรถที่โชว์รูมก็ได้นะจะเป็นพวกรถที่ขายตามระยะเวลา ที่แบบ จะมาตอนไหนก็ไม่รู้จะมาอีกไหมก็ไม่รู้นะเหมือนจะเป็นแบบซื้อแบบพวกรถอะไรอะไรเอาเก็บไว้นั่นแหละรถในโชว์รูมมีแต่คันเท่ๆน่ารักน่ารัก แบบจะมาตามช่วงระยะเวลามันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะมันก็แล้วแต่ว่าอันนี้วันนี้วันนี้จะมาหรือเปล่าหรือว่าไม่มาก็ได้ อาจจะเป็นรถแรอะไรพวกนี้เออ ต่อมาระบบเกี่ยวกับ การกินอาหารหรือน้ำถ้าเราไม่ดื่มน้ำหรือกินอาหารเมื่อหลอดน้ำหรืออาหารลดลงจนแบบขีดสุด มันจะมีแจ้งเตือนว่าคุณต้องกินอาหารและน้ำ ไม่งั้นเลือดเราจะเสียเลือด แบบลดเลือดเราจะลดไปเรื่อยๆถ้าไม่มีน้ำและอาหารนะครับสมจริงสุดๆนะ อาหารซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าซื้อที่คุณลุงตามจุดต่างๆได้เลย ก็จะมีพิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์ที่ลุงขายเนาะอิ่มๆเลยอ่ะถ้าแฮมเบอร์เกอร์สามร้อยอิ่มๆระบบที่ดีอีกเหมือนกันก็คือระบบ ชนแล้วเลือดลด เห็นไหมเมื่อเราชนเลือดแล้วก็จะลดนิดนึงหรืออาจจะมากกว่านั้นทำมาแรงๆเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าแค่เรา ขับชนอะไรนิดหน่อยคือเรามึนหัวน่ะแต่ตอนนี้เขาออกแล้วล่ะระบบไอ้ที่แบบเมารถอะไรเงี้ยเออมันดีมากเลยเขาออกแล้วตอนนี้ การซื้อ skin มาใส่นี่เมื่อกี้อยู่ตรงจุดเมื่อกี้เลยร้านซื้อ skin เมื่อเข้ามาข้างในร้านก็จะมี ที่เคาน์เตอร์ให้กดซื้อ skin skin มีมากมายหลายร้อย skin เลย ก็ใครอยากดูว่า skin เลขอันนี้ มันเป็นแบบรูปแบบไหนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ skin ที่เป็นแบบรูปตัวโมเดลให้ว่า ไอ ดี นี้ skin อะไร เนาะเออ ต่อมาก็คือระบบการสร้างแก๊ง อยากมีแก๊งหรือว่าอยากเข้าแก๊ง การเข้าแก๊งก็คือ เราต้องไปติดต่อหัวหน้าแต่ละแก๊งของแก๊งนั้นๆนะครับ เขาจะมีประกาศอยู่แหละไม่ว่าจะตามกลุ่มหรือตาม Discord Server เออหรือไม่ก็เราเดินไปหาแก๊งแก๊งนั้นแล้วก็บอกว่าผมอยากสมัครเข้าแก๊งต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้เออเขาก็จะให้รายละเอียดการสมัครป่า หรือว่าใครจะสร้างแก๊งก็เข้าไปติดต่อที่แฟนเพจ Facebook เพื่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าเข้าไปที่ Discord ของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีรายละเอียดการสมัครหรือว่าการสร้างให้อ่า มีระบบงานแต่งสุดเจ๋งสำหรับใครที่ชอบกันและกันแล้วแบบอยากมีการแบบสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแบบมีการแต่งงานก็สามารถแต่งงานได้ที่ตรงนี้จุดแต่งงาน และก็มี ชุดให้เช่าด้วยครับ ชุดให้เช่าสองชุดชุดละห้าหมื่นนะ สวยมากเลยเป็นระบบงานแต่งที่ดีมากนะครับสำหรับหนุ่มสาวที่ชื่นชอบกันหลงรักกันปิ๊งปิ๊งกันปึ้งปึ้งอ่ะมาแต่งงานกันได้ตรงนี้เลย การซื้อบ้าน การซื้อบ้านที่แบบราคาแตกต่างกันไปอยู่ทั่วทุกมุมเมืองที่จะมีจุดเขียวให้ขายให้ซื้อนะระดับระดับบ้านก็จะมีหลายๆระดับสามารถเก็บความจุเก็บเงินแดงเก็บแร่เก็บไม้เก็บอะไรได้ต่างๆนานาถ้ากระเป๋าเราเต็มเราก็เอามาเก็บที่บ้านได้ เออ บ้านมันดีมากเราต้องซื้อกันทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากแบบ มีบ้านแล้วแบบมีครอบครัวอะไรเงี้ยหาบ้านสักหลังซื้อในเซิร์ฟเวอร์ เออก็จะดีมากเลย อ่ะก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะ ถ้าข้อมูลมันผิดพลาดตรงไหนหรือแบบไม่เยอะพอแบบหรือว่าน้อยเกินไป ก็ขออภัยด้วยนะครับผมคิดมาแต่เท่านี้นะเออเกี่ยวกับในเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนนะ ก็ใครแบบ อยากดูระบบต่างๆที่เยอะขึ้นก็ต้องเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ จี ที เอ MorGAN City นะครับ แอดมินเขาดูแลดีมากนะ เออเขาใส่ใจผู้เล่นทุกคน ระบบต่างๆอะไรก็ถือว่า support ดีมากเยี่ยมจริงๆนะครับ ผมเล่นมาหลายเดือนแล้วสามเดือนกว่าได้แล้วมั้งหรือนานกว่านั้นก็ได้ นะครับผมแบบเอ๊ะผมชอบนะผมเลยพูดถ้าผมไม่ชอบผมก็ไม่พูดอะไรอย่างนี้หรอกนะครับและเขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเร็วๆนี้แน่นอนโชคดีนะครับบ๊ายบายผู้ติดตามทุกคนที่ติดตามผมมาจนถึงวันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆเลยครับ